หนูชื่อวันใหม่รุ่งใส กตัญญูรู้บุญคุณพ่อแม่ ประเสริฐแท้แลอาจารย์ท่านทรงศรี รวมทั้งชาติศาสตร์กษัตริย์จอมธานี หาวิธีตอบแทนคุณหนุนนำเอ่ย จากบทประพันธ์บทนี้ชี้ให้เห็นว่า กตัญญูเพียงแค่รู้คุณ ยังไม่พอแต่ต้องกตเวที คือตอบแทนคุณบิดามารดาผู้เลี้ยงดูกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์ ทดแทนคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ทำให้เราอ่านออกเขียนได้ตอบแทนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประการที่หนึ่งกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ที่ท่านเฝ้าอบรมให้เราเป็นคนดี ต้นไม้ที่ได้รับการดูแล ให้น้ำให้ปุ๋ยไปบำรุงลำต้นจนสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลาแล้วย่อมออกดอกออกผล ให้แก่เจ้าของฉันใด คนที่ได้รับการเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ เมื่อมีโอกาสย่อมตอบแทนคุณบิดามารดา ผู้มีอุปการะคุณฉันนั้น ทองคำแท้หรือไม่ โดนไฟก็รู้คนดีหรือไม่ ให้ดูตรงที่เลี้ยงบิดามารดา ประการที่สอง กตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์เพราะท่านคือนักจิตรกร สร้างมนุษย์ให้เป็นยอดมนุษย์ ไม่มีจิตรกรท่านใด จะแต้มสีโลกให้สวยเท่ากับมือของครู ไม่มีวิศวกรท่านใด จะสร้างโลกให้มั่นคงเท่ากับมือของครู ไม่มีพระหัตถ์แห่งสวรรค์ใดจะสร้างมนุษย์ให้มีคุณภาพได้เท่ากับมือของครู ครูคือผู้สอนทางดีชี้ทางผิด ให้ความคิดให้ความรักให้ศักดิ์ศรี ชาติมีชนคนมีครูจึงอยู่ดี ศิษย์จึงมีดอกไม้ใจไหว้คุณครู ประการที่สามกตัญญูกตเวทีต่อสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่ทำให้เราคิดเสมอว่า เราจะไม่ทำความชั่ว จะทำแต่ความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์เพื่อตอบแทนคุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านคะ ความกตัญญูกตเวที ย่อมคู่กับศีลธรรมเสมอ ย่อมนำมาซึ่งอานิสงส์มหาศาล จะรักษาคุณความดีเดิมไว้ สร้างคุณความดีใหม่เพิ่มพูน ก่อให้เกิดสติ ไม่ประมาท ไม่ขาดหิริโอตตัปปะ บิดามารดาได้อุ่นใจ ครูบาอาจารย์ได้อุ่นกมล คนในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ได้อบอุ่นร่มเย็น ขอบคุณค่ะ
ปรบมือ ขอบคุณครับขอบคุณน้องวันใหม่นะครับเป็นเด็กดี
อ่า
เป็นเด็กดีที่สุด
อ่ารางวัลนะลูกนะรางวัลครับอืมปรบมือหน่อยครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่า นะให้หนูเจริญเจริญอยู่ปอไหนลูก
ให้รางวัลให้รางวัลด้วยเก่งเก่งให้รางวัลโอ้เก่งมากเลย
อ่า อ่านะครับอ่า
สาธุ
ครับอ่าคนเก่งคนเก่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงเลย
เก่ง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 
อ้าวลองลองลองกล่าวคำขอบคุณสิขอบคุณขอบคุณครูบาอาจารย์อ่าในนามของโรงเรียน อ่ะ
ขอบคุณอีกที
อ่า
ลุงปิดแล้ว ขอบคุณ
กดเปิดไปนี่
นี่อันนี้ปิด ไม่ได้ปิดแล้ว
ได้ได้
ได้ได้อ้าว รับ อ้าวเก็บ
อ่ามารับพระอาจารย์ด้วย
ขอบคุณขอบคุณครูบาอาจารย์
มารับพระอาจารย์ด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มานี่ลูกเออ มานี่ด้วยลูกมา
โน่นไปขอบคุณพระอาจารย์
เออ อันนี้เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ หนึ่งร้อยโอ้เขาบอกว่าหนึ่งร้อยถูกต้องนะครับ เก็บไว้เหมือนเดิม เอาแบมือลูกแบมือ ค่อยๆใหม่
นั่นนะอ่าฮัลโหล โอ้หนึ่งสองครับเห็นไหมเห็นไหมทำดี คุณความดีตอบสนองคนดีตอบสนองเห็นทันตาเลย